ฉันเจ้าเป่าบ่เป็นดอก
เดี๋ยวเพิ่งไปชื่ออะไรนะ
ชื่อดาวมงคลค่ะ
ดาวมงคล
เอาครับเฮ้ยครับ
ครับ
ครับ ครับ ครับเสียงด้วย เดี๋ยวเป่าแคนให้ฟังด้วย
เป่าแคนให้ฟังเป่า
มา
งาน
พี่มอนพี่มอนป้อนยัง
มา
เป่าแคน
เวลาเขากินเขาก็อ้าปากอ้าปากหน้า ก็ยังกินไม่ได้ครับก็เล่นๆแบบนี้นะครับ ก็นิดนึงนะครับเพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวถ้าเป็นอย่างแม่ควานหรือว่าเป็นครอบครัว เราก็ดูได้ว่าช่วงนี้คือเขาจะช้างตัวนี้ โตขึ้นมาแล้วเราก็สามารถจับได้ครับผม ราคาอาจจะน้อย เราดูใกล้ๆได้ครับ เพราะว่าช้างตัวนี้ ได้ใช้ระยะเวลาสี่ห้าปี ท้องก็สองปีเลี้ยงดู ใช่ครับท้องสองปีแม่เลี้ยงดูสองปีแล้วก็กว่าจะดาม อีกรอบกว่าจะปีอีกรอบ ก็แม่ควานก็เวลาผมก็นับวันดูแล้วก็สังเกต ของภูมิปัญญาวิธีการ น้ำได้นะครับผม
น้ำนะคะน้ำดื่ม
ก็เกิดเมื่อวันที่สี่ครับผมแต่ไม่ครบเดือนเลยครับ ก็ถือว่าเป็นช้างที่ อายุน้อยที่สุดในหมู่บ้านช้างเราตอนนี้
อ๋อทุกทุกเชือกเขาจะเอาหัวออกก่อนแต่ว่ามีเชือกนี้นะคะเอาขาหลังออกก่อน ใช่ค่ะน้องเลยเอาขาหลังออกก่อน เชือกเขาจะเอา
ก็แล้วแต่ด้วยเลยครับผม
มาทางดาวมาถ่ายรูปน้ำคนแน่
อันนั้นเป็นพี่ชายของเขา ก็แม่มีตัวนั้นเสร็จก็มีตัวนี้ครับ
นั่นกับแม่ลูก
ก็ตอนนั้นก็มีตัวนู้นก่อนครับผม ถ้าตัวใหญ่ก็พอแต่ว่าเข้ามายืนถ่ายรูปได้นะครับเป็นพี่เขาก็โต
ตัวนั้นอ้วน ตัวนั้นอ้วนค่ะ ดีครับก่อน
อันนี้ครับเรามายืนถ่าย
ครับ ครับ ค่ะ โอ้ยเอาพวกกินไปก่อนพอลูก กินอย่างเดียว
ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ ครับกำลังขึ้นมา เอา จับสัมผัสได้ครับ
ถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปกับน้องได้ค่ะ อันนี้ อ่า
อันนี้อันนี้กี่ขวบแล้วทุกคน
ห้าห้าขวบครับ
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบแล้ว
ยิ้มครับ
คนละข้างไหมคะ
ยืนเลย
ก็ได้ค่ะคนละข้างก็ได้
เอา บน
คนละข้างก็ได้ค่ะ
นี่ เจ้าไปต้อนรับแขกแล้ว
เป็นเจ้า
เอาครับ
แม่
ครับ
ค่ะเท่าไหร่
มายืนถ่ายรูปได้ครับ เนาะ อยากสัมผัสน้องนะครับสัมผัสได้ครับแต่ตัวเล็กยังยังเล็กอยู่ครับ ยืนถ่ายรูปได้ครับยืนตรงนี้ครับ ได้ครับได้ครับ ครับไม่เป็นไรครับ บุญ เอา
นั่นแหละยกขาด้วย
เอานิ่ง นิ่งไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเข้ามาเอา
เงินเจ้า
เจ้าเจ้าอย่าไปยืนข้าง
จันเจ้า
จนเจ้ารับแขก
เอา
จันเจ้าทำอะไร
นิ่ง บุญ ตัวเล็กขี้ดื้อเอา กล้วยกล้วย อ่ายังครับกำลังเพิ่งคลอดได้สิบวันครับ แต่แม่เขากิน
แม่กินได้ค่ะ
แม่แม่แม่กินได้ครับ
ได้นะ
ครับเขาจะกินนมแม่
ยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าเวลายก
ได้ครับ อ่า
ช่วยหน้าที่
เพื่อเราแค่แก่ไปเลยแค่ไม่หน่อย
อ่ะแคนมาเป่าให้เพื่อนเบิ่งได้นะ แคนอันเล็กอยู่ไหนอยู่นี่ ฉันเจ้าพ่อโมเป็นดอก
ไม่อย่าเพิ่งไปชื่ออะไรนะ
ชื่อดาวมงคลค่ะ
เอาครับด้วยครับ ครับ เอา ครับ ครับเสียงด้วย อ่าแล้วบอกกันให้ฟังด้วย
เอาเป่าแค่นั้นฟังเลยเป่า
มา
งาน
พี่มอนพี่มอนป้อนยัง
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย เป็น action เหรอคะ คะ
โชว์เขาเหรอเขาโชว์
ค่ะ
รางวัลลูกรางวัล
อารางวัลก่อนครับ
รางวัลครับคุณ เอา ครับ ครับ
ครับน้ำครับน้ำ
ครั
โอ้ย
ทำตัวทำตัวเอา เฮ้ย มาเจ้ากินไม่ได้ลูกกินกินไม่ได้เมียกิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวเต็มมาแล้ว ไหนบ๊ายบายก่อนอ้วน อ้วนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนอ้วนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเออบ๊ายบายโอ้ย
ครับเดี๋ยวขึ้นโชว์ครับ
เอาหนึ่งสองสามสี่คำไม่ยังไม่ต้องค
โอ้ย เดี๋ยว ลุงครับเสียง ครับ
ำครับ
เสียง
เสียงไปใส่บ่ะ
ครับ
ครับก่อน เสียงไปใส่บ่ะ
เอารางวัลก่อนรางวัลก่อนเอาตังค์กับอาทิตย์ก่อนเร็ว
แม่มีสิบบาทวะ
เอา
ก้อนไม่เป็นไรเอากล้วยมาให้หน่อยอ๋อขอบคุณค่ะ
เอาครับเสียงด้วย ครับ
เอาเด้อ
ครับผม
พูดเลยไหม
ครับ
ได้ค่ะได้ ให้แม่เขาเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
เออกินเลย ขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว
เจ้าเจ้า
แล้ว ไปจันเจ้าส่งแขก จันเจ้าส่งแขกก็กล้วยเข้าปาก เออเออเออจันเจ้าส่งแขก เอาไปแล้วนะคะ โอ้ ไปแล้ว โอ้จันเจ้ารู้จักรับแขกด้วยนะ ไปส่งแขกด้วยโอ้โหสุดยอดมาก ไปรับแขกไปส่งแขกด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางโครงการนะคะอบจนะคะหรือ อ่าศูนย์คชศึกษานะคะที่พานะคะนักท่องเที่ยวนะคะมาเยี่ยมนะคะน้องดาวแล้วก็น้องจันเจ้านะคะ อ่าเป็นโครงการที่น้องดาวนะคะแม่แป้งนะคะน้องจันเจ้าทำงานอยู่นะที่อบจนะคะท่านพาคณะมาเที่ยวเยี่ยมชมนะคะหาน้องดาวหาน้องจันเจ้านะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมเยียนเรา อ่าหวังว่าท่านกลับไป ท่านจะอยากกลับมาเยี่ยมชมอีกเนาะนะคะเดี๋ยวไงเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ